ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูสตรีมสดหรือดูไลฟ์สดแล้วเขียนคอมเมนต์เข้ามาคุณครูไม่ได้ตอบ ก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะคุณครูไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ได้นะครับนะ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หน้าที่ ยี่สิบหก ของ Workbook ป .สาม โดยใช้หนังสือ New Say Hello สาม นะครับ เล่มที่ สาม จบเล่มนี้แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าหนังสือ New Say Hello คุณครูทำครบ ตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มที่หกนะครับ เล่มชั้นละสองเล่มก็สิบสองเล่มนะครับ แล้วก็ทุกหน้าเลยตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย ต่อจากนั้นนะครับ คุณครูจะนำหนังสือม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับ ของบริษัท Mac Education ที่ชื่อหนังสือว่า Close Up อ่าโปรดติดตามกันต่อไปนะครับ คำสั่งข้อที่สองนะครับ ข้อสองย่อยบอกว่า write the names of the food write แปลว่าจงเขียน the name ชื่อ of ของ the food ชื่อของอาหาร ชื่อของอาหารมีอะไรบ้างครับ fried chicken แปลว่าอะไรครับ chicken แปลว่าไก่ fry แปลว่าทอด ก็เลยแปลว่าไก่ทอด สลัดก็ทับศัพท์ไปเลยครับแฮมเบอร์เกอร์ก็ทับศัพท์ milk แปลว่านม ไอศกรีมก็ทับศัพท์ซูชิก็ทับศัพท์ rice แปลว่าข้าว เค้กก็ทับศัพท์ พิซซ่าก็ทับศัพท์ fry pork fry เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทอด pork แปลว่าเนื้อหมู เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าเนื้อหมูทอด คุณครูอภินันท์ไม่ได้แปลให้นะครับ แต่ให้มาดูรูป เพราะฉะนั้นรูปนี้เขาก็ตอบให้ว่า milk แปลว่านม พอมารูปนี้นะครับนะครับ เป็นถาดถาดอย่างนี้เขาเรียกว่าพิซซ่า คุณครูเขียนภาษาอังกฤษให้นะครับ ไม่ได้เขียนภาษาไทยให้นะ ไก่ทอดนะครับ fried chicken อันนี้เขาเรียกว่าซูชินะครับนะ อันนี้เรียกว่าเค้ก ภาพนี้เรียกว่าสลัดนะครับ ภาพนี้เรียกว่าไอศครีม ส่วนภาพนี้นะครับนะ ตามคำศัพท์ที่เขาให้มาบางทีเราดูภาพแล้วอาจจะดูไม่ออกนะครับ ขอเฉลยว่าเป็นหมูทอดนะครับ ส่วนภาพที่ห้านี้นะครับ เป็นข้าวร้อนอุ่นๆเลยนะครับนะ ก็คือ rice ภาพสุดท้ายแน่นอนนะครับ นักเรียนเดี๋ยวนี้รู้จักกันหมดนะครับ เขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะครับ นี่สมัยนี้เด็กนักเรียนทันสมัยนะครับ สมัยคุณครูไม่รู้จักหรอกครับของอย่างนี้ โอเคนะครับ คุณครูสอนเร็วเลยนะครับนะ ก็จบหน้าที่ ยี่สิบหก อีกแล้วครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,
เลย